สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ เจอลูกหมูครับ ไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะมาซ่อมดูนะครับ ตรงที่ไซต์งานที่ผมไปทำวันนี้นะครับว่า มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับอันนี้ผมขออนุญาตมาอัดเสียงที่หลังนะครับเพราะว่าในไซต์งานมันเสียงดังมากนะครับ ในส่วนของถ่านก็ไม่เป็นไรนะครับได้ออก ถอดออกมาเช็คดูแล้วทั้งสองข้างนะครับมันก็ยังเหลืออยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้ เช็คแลมป์นะครับเป็นแบบมีเสียงนะครับ ปกติเนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดไฟมันมาเนี่ย ไฟมันจะกระพริบทีๆนะครับก็คือกระพริบแบบเร็วๆนะครับ แต่ตอนนี้เงียบเลยนะครับ ก็ยังหาสาเหตุอยู่เหมือนกันว่า มันจะเป็นที่ส่วนไหนนะครับ ตอนนี้มีไฟอยู่นะครับที่ผม กำลังถอดอยู่ตอนนี้ก็มีไฟอยู่ ยังไม่กล้าจับเยอะครับตอนนี้ถ้าเกิดดูดขึ้นมาแล้วก็งานเข้าเราไม่ต้องทำงานกันแล้วครับ เครื่องนี้นะครับเป็น ลูกหนูที่ใช้งานมาเยอะนะครับของพี่แกบอกว่าโอ้ใช้งานมาหลายหลังแล้วครับตัดมาสมบุกสมบันน่าดูเลยว่างั้น มันเป็นของ ยี่ห้อ ไม่ใช่ยี่ห้อดังนะครับแต่ว่ามันทนมากนะครับรอบเร็วมากนะครับเปิดนี่โอ้โหแกบอกว่า ตัดกระเบื้องตัด แผ่นยิบซ้ำแผ่น เชื้อรามาเยอะแกบอกว่าทำมาหลายหลังครับ ลูกหมูตัวนี้นะครับแต่ว่า มาวันนี้จะมา ปูพื้นกระดาน ต้องมาตัดพวกแผ่น เชื้อราครับ แต่จะใช้งานทีเอ้าทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ก็ต้องมาเช็คกันอยู่แบบนี้นะครับ ดูนะครับไฟก็ เงียบกริบเลยนะครับอันนี้ผมใช้เช็คแรมเช็คนะครับ ใช้สองอย่างเลยนะครับตอนนี้ เงียบกริบเลยไม่ดังเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นในส่วนของสายไฟหรือเปล่าอันนี้ผมก็สงสัยอยู่นะเพราะว่า ถ้าสายไฟมันขาดเนี่ยขาดเส้นไหนเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ติดนะครับไฟไม่มานะครับเดี๋ยวมาดูที่ปลั๊กตัวผู้กันก่อนนะครับว่า สายมันหลวมหรือเปล่านะครับ ดูสายครับ <laughs> ทะโยงระยางไปหมดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูที่ปลั๊กกันก่อนนะครับตอนนี้ผมจะเปิดดูตรงนี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ ดูตรงนี้นะครับ มันก็ยังดีนะครับ ดูทำให้เรางงไหมสายไฟ มันก็ยังไม่ขาดไม่อะไรเนาะ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะ ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วจะลองใหม่อีกทีหนึ่งเพราะว่าเช็คตรงนี้แล้วมันก็ไม่หลุดไม่รวมเนาะ คืออาการเสียของแต่ละ อาการเนี่ย มันมีหลายอย่างนะครับ เกี่ยวข้องกันเยอะแยะไปหมด สายไฟขาดมั่งปลั๊กหลุด สายไฟหลุดมั่ง ถ่านหมดมั่ง เราก็สันนิษฐานไปเนาะว่ามันเป็นที่ส่วนไหน รื้อครับรื้อทั้งรื้อครับ ถ้าเป็นคนจีนก็บอกให้รื้อให้รื้อไปเลย <laughs> แต่ทีนี้เรารื้อดูที่ว่ามันเสียตรงไหนนะครับ อะไรมันขาดตรงไหน ตัดครับ สงสัยตรงนี้ผมสงสัยตรงนี้ครับ ตัดออกนะครับ เพราะว่าสายไฟมันเวลาเราใช้เนี่ยมันคดไป งอไปงอมา มันอาจจะขาดในเราไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ตัด ในส่วนของ สายไฟที่จะเข้าไปตรงตัวเครื่องนะครับ ยังไม่มีไฟมาอีกนะครับ ดูสิ เงียบกริบเลย แต่ว่าตอนนี้ ใช้เช็คแรมเช็คเสียง ก็ยังไม่ดัง จะเงียบกริบอยู่เลยนะครับ ไม่ดังติ๊ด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 เลยนะ ดูสิครับสายไฟเขา ตัดดีครับ ต่อหลายส่วนมากเลยครับ ต่อไปต่อมาจนโมตัวไปหมดแล้วตอนนี้กองเต็มไปหมดแล้ว <coughs> มัวแต่มาซ่อม ลูกหมูอยู่สงสัยทำงานกันครึ่งวันแล้วมั้งครับวันนี้ อยากจะรู้ครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ บอกมาอีกแล้วนะครับ บอกสายออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้เช็คว่าสายไฟเนี่ยมันขาดตรงไหนนะครับ ตอนนี้เช็คไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สงสัยนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นกันอยู่ 2-3 คนนะครับ ทีมงานช่าง จะเปลี่ยนพื้นกระดานเขาครับ เพราะว่า ปลวกมันกินนะครับ จะมาตัดแผ่นเจล่าครับ ก็ยังไม่มีไฟมานะครับ ในส่วนเนี้ย <coughs> ต้องขออภัยนะครับ ไม่มีโรคโควิดหรอกครับ เพราะว่าผมไออยู่ในคลิป <laughs> ไม่ไปถึงท่านหรอกครับ อย่าไปตกใจนะครับ ยังเงียบกริบเลยนะครับ ตอนนี้ ลองใหม่นะครับ ตัด ตรงที่ปลั๊กเข้านะครับ ไอ้ที่ปลั๊กตัวผู้นะครับ ตัวนี้ ว่ามันจะขาดตรงที่ปลั๊กที่เราเสียบหรือเปล่าปลั๊กตัวผู้นะครับ จะต่อสายไฟใหม่นะครับตอนนี้ ต่อเข้าตรงที่ปลั๊กที่เราจะเสียบนะครับเขาเรียกว่าปลั๊กตัวผู้เนาะ มันหนีไม่พ้นครับ ตัวผู้กับตัวเมียมันขาดกันไม่ได้ครับไอ้ที่มีเรื่อยๆก็เขาเรียกว่าตัวผู้ ไอ้ที่จะเสียบเขาเรียกว่าตัวเมีย เสียบไม่ถูกก็โดนถีบหรอครับ <laughs> งานนี้ ตอนนี้ก็ต่อปลั๊กตัวผู้เสร็จเรียบร้อยนะครับจะมาเช็คไฟดูอีกทีนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า แบตผมหมดหรือเปล่านะครับไอตัวเช็คแรมตัวนี้มันก็ไม่ดังเลยก็งงไปอีกใหญ่อีกทางหนึ่งอีก เอาเช็คแรมมาเช็คอีกที มันเป็นยังไงยังเงียบกริบอยู่นะครับตอนนี้ก็สงสัยอยู่นะครับ มันจะมาไม่มาไหม มีไฟมาไหมนะครับตอนนี้ลุ้นกันอยู่ จะเปลี่ยนสายเลยซะทีเดียวมันก็เราก็จะไม่รู้จักสาเหตุมันนะครับว่ามันเป็นที่ส่วนไหนนะครับ ก็ ดูเหมือนไฟมามั่งไม่มามั่งนะครับตอนนี้ก็ลองต่อเข้าตัวเครื่องเลยดีกว่า บางทีที่เช็คแรมเราบางทีมันก็จะทำให้เรา มันพาให้เราหลงทางได้นะครับพาเข้าป่าได้บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเสียมันเสื่อมมาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันก็ไม่แน่นอนนะครับ มันเสียได้นะครับแฮงได้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะต่อเข้าเครื่องโดยตรงเลยนะครับแต่มีไฟมานะครับที่เช็คแรมตัวที่ผมจับอยู่เมื่อกี้ ดูว่ามันจะ ทำงานได้ไหมนะครับ ตอนนี้สายจาก 5 เมตรก็จะเหลืออยู่ประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับตัดลงมาสั้นจูเลยครับ คืออาการนี้มันเป็นได้ หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ฐานหรือว่าจะเป็นที่ ขั้วต่อสายไฟต่างๆแล้วก็ในส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือสวิตช์นะครับแต่ตรงนี้ผมยังไม่ได้เช็คสวิตช์เพราะว่าตอนนี้เราเช็คดูว่าไฟเข้ามาหรือยังนะครับต้องมาดูก่อนว่าเกิดไฟมาแล้วเนี่ย เส้นหนึ่งก็แสดงว่าโอเคแต่ว่าอีกเส้นหนึ่งเราก็ไม่รู้อันนั้นจะเป็นดินมันไม่มีไฟมันเช็คยากให้กลับปลั๊กนะครับ กลับปลั๊กตัวผู้นะครับถ้าในกรณีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าสายมันขาดในหรือไม่ขาดนะครับ ให้ไปกลับปลั๊กตัวผู้เอานะครับเพราะว่าเรากลับปลั๊กตัวผู้เนี่ยเรา ปลั๊กตัวผู้เนี่ยก็คือมันจะ เราเสียบยังไงก็ได้ถูกไหมครับ ถ้า ปกติ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเช็คไฟว่าไฟมาหรือไม่มาเนี่ยให้กลับปลั๊กตัวผู้พอ กลับปลั๊กตัวผู้แล้วเนี่ยไอ้จากที่มันเป็นดินมันก็จะเป็นไฟแทนนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ยากนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ก็จะต่อเข้าเครื่องโดยตรงแล้วนะครับ ลือกันไปลือกันมาเอาจนได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันเอาเรานะครับ มีไฟนะครับ จิ้มผิดเครื่องงานเข้าแล้วครับ เหมือนจับคองูเห่าแหละตอนนี้ ถอดปลั๊กถอดเข้าถอดออกหลายรอบแล้ว โอเคนะครับ ในส่วนของสายไฟมีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วสรุปนะครับ ก็คือ สายไฟขาดในนะครับ ตรงนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมทุกท่านนะครับ ยังไงก็ช่วยรบกวนกรุณากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปสาระที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวผมจะมานำเสนอคราวต่อไปนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับ พ้นภัยจากโรคโควิดนะครับ พยายามล้างมือล้างเจลให้บ่อยๆนะครับโรคโควิด มันมากับอาหารการกินแบคทีเรียที่เรากินเข้าไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ก็คือ สรุปนะครับ สาเหตุก็คือสายไฟขาดนะครับ คือ เบื้องต้นก็คือ เช็คไฟเข้าก่อนนะครับ อาการง่ายๆ ก่อนที่จะไปดูส่วนอื่นภายในเครื่องนะครับ ลูกหมูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ลองเช็คกันดูนะครับ ตาม ขั้นตอนที่ผมทำมาก็อาจจะได้ ผลนะครับ เกือบ 100% นะครับ แบบนี้นะครับ ไปสามารถที่จะไปเช็ค ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่านอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสายขาดในนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับท้ายนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ